วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่สิบนะครับ วันนี้มีคนไปเฟิร์สไปเขารอแจกอยู่ เอ่อ วันนี้มีคนมาสมทบกันเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีเอาน้ำมาแจกนะครับ อันนี้นะครับ วันนี้ วันนี้นะครับ เฟิร์ส เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> รอลูกชาย เฟิร์ส เฟิร์ส อันนี้แจกคนละชุดนะ แจกลูกชิ้นหมดก่อนแล้วค่อยแจกขนมจีนนะ อันนี้ขนมอ่ะ แล้วก็มีข้าวนะครับของพี่หมีครับ หมีดำน้ำ ข้าวสิบสี่กล่องแล้วข้าวนี้ระวังร่วงนะครับ เอ่อ เดี๋ยวเราคุยกันก่อนนะครับ รับ รับกันคนละนั่นนะครับ แล้วค่อยถ้ามันเหลือก็วนกลับมาใหม่อีกรอบนะครับ
รู้รู้
อ่า โอเคนะครับ อ่า แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีน้ำมาแจกนะครับ อ่ะ ค่ะ เอายังครับ <laughs> อ่าไปเลยลูก คน คน คน
แล้วต้นแม่ไปดูน้องก่อน
ใจเย็นนะครับ วันนี้ของเยอะนะครับ ได้ทุกคนนะครับ ครับ มีร้อยร้อยกว่ากล่องนะครับ ครับ คนคนละสองขวดก็ได้ครับ เดี๋ยวนั่นพอพออยู่แล้ว ครับ อ้าว เดี๋ยวให้เด็กไปก่อนนะครับ ให้เด็กไปก่อน <laughs> อ่า อันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยแจกครับ อ่า ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น อย่าเบียดเข้าไปลูก อ่า อ่า ใจเย็นใจเย็นลูกอย่าเบียดเข้าไปนะ ไปเลยลูก ครับสวัสดีครับสวัสดีข้างหน้าด้วยนะลูกสวัสดีข้างหน้าด้วย ครับสวัสดีข้างหน้าด้วยนะลูก ไปลูก เดี๋ยวใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น มันเริ่มเบียดกันแล้ว ค่อยๆเข้าลูก ได้ทุกคนไม่ต้องห่วงวันนี้ของเยอะครับ ได้ทุกคนนะครับ ครับ ไปเลยครับ ใจเย็นนะลูก ใจเย็นนะครับ
ไป พอเขาบอกให้เดินเดินเลย
อ่าอ่าไปเลยลูก
เดินไป
เย็นนะครับ เย็นนะครับขอโทษนะครับ ใจเย็นนะลูก อ่ามีมีข้าวร้อยกว่าก่อนนะ ครับ อ่าไปเลย แป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งเบียดเข้าไป อ่าไปเลย อ่าอ่าไปเลยครับไปอ่า
แต่ของก็เดินก่อน
ครับ เดี๋ยวจะรอแป๊บนึงลูกรอแป๊บนึงนะครับ เดินเดินไปข้างหลังเลยครับเดินไปข้างหลังเลยเดินไปข้างหลังเลย เดินออกไปข้างหลังเลยครับ อ่าไปเลยครับ ไปเลยครับ อ้าว อ่า ไปเลยครับไปเลยครับ ไปเลยครับ วันนี้เป็น ไปเลยครับ ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะครับ วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านเลยนะครับ วันนี้ของเยอะมาก ครับ ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ ไปเลย
เฮ้ยหลังๆมีขนมจีนนะวางลูกชิ้นหนึ่ง
อ่าเอาไปเลยครับ แจ็ค ไปเลย ครับ
แม่ไปเอาถุงเขาอีก
ไปเลยครับ ไปเลยลูก วนได้ครับของไม่หมดวนได้ครับวนได้ครับของไม่หมดแจกจนหมดนะครับ ไม่ไม่เป็นไรครับ
กลับไปข้าวหาย
<laughs> ใจเย็นใจเย็น แจกไปเรื่อยๆครับ ครับ โอ้
มาไม่ทันหรอก <laughs> วันนี้เขาว่างงานก็เลยมา
คน คนใจดีในรันเยอะครับ ไม่ต้องห่วงครับ
เอาอีก อันหนึ่งของ
ใจใจเย็นครับ อย่าเบียดเข้าไปครับ อย่าเบียดเข้าไป
ครับผม
ให้มันโล่งๆไปครับ
ครับผม เออผู้ใดเจ๊กูวะ ผู้ใดเจ๊กูวะ
นี่พี่ อย่ามาหาเรื่องเด็ก
ครับ
ไม่ได้เลยสักกล่อง
เอาเข้าเถอะอ๋อ
ไปร้อยหนึ่งนะคะ
ครับผมครับ
สองสามสี่เที่ยว เอาไปให้แม่บ้านดูบ้าน
<laughs> ครับ ครับ ช่วยๆกันนะครับ ในร้านผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านนะครับ อย่างนะครับ ข้าวยังไม่หมดนะครับ
ของเหลือนี่หว่า
ครับ วันนี้ของเยอะครับ วันนี้ของเยอะ ข้าวกล่องก็ร้อยกว่ากล่องแล้วครับ ลูกชิ้นขนมจีน
ขนมจีนไม่มีแล้ว
ขนมจีนหมดแล้วล่ะครับ <laughs> เหลือข้าว
อยากกิน
เหลือเหรอเราไปให้คนแถวบ้านก็ได้เนาะ
ครับ
ให้ตาก็ได้ตาเดินไม่ได้ด้วย เหลือก็ทิ้ง
แจก อันนี้นี่พี่เขาเอาน้ำมาสมทบช่วยนะครับ หมดหมดยังพี่โต้ง อ่าข้าวหมดแล้วนะครับ อันนี้เหลือน้ำ ครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำไว้แจกพรุ่งนี้นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เอาน้ำใส่ตะกร้าเดี๋ยวไปแจกพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวผมยกไปเองครับพี่โต้งเอาอันนั้นไป เขาเอาไปหมดแล้วครับ อ่าเหลือน้ำสี่แพ็คนะครับ ผมเอาไว้แจกพรุ่งนี้ เออ น้ำทั้งหมดสี่แพ็ค วันนี้ของแจกเยอะมากครับ จากตู้แบ่งปันหน้าป้อมตำรวจเวรุวันนะครับ วันนี้ข้าวกล่องเพียบ สวัสดีครับ ไม่ต้องห่วงครับ ผู้ใหญ่ใจดีในรัน มีเยอะครับ พรุ่งนี้แจกต่อครับ สวัสดีครับ